แล้วตัดกระเบื้องได้ไงกูได้เมียอิสลามไม่ลูกหมูก็ไม่ถูกไม่
ารมีเป็นที่เกรงขามของชาวมนุษย์ จริงไหมลูก ก็เป็นความจริงจ้ะพ่อ ลูกดีใจเหลือเกินที่ลูกเกิดมาเป็นลูกของพ่อยักษ์อัศกัน ไม่มีใครกล้าที่จะรังแก เดินทางไปไหนมาไหน มีแต่ชาวมนุษย์เกรงกลัวลูก เพราะบารมีของพ่อ จ้ะพ่อ ลูกก็ดีใจเหลือเกิน แล้วไอ้สองคนนี้ล่ะลูกมันเกรงใจเธอหรือเปล่า พ่อพามันมาไงเป็นทาสรับใช้เธอเนี่ย มันก็ดีครับพ่อ ไอ้ผุนแก้วนี่ใช้ได้ แล้วไอ้ตัวเล็กนู้นน่ะ ไอ้เปียกมันขี้เกียจ มันชื่ออะไรนะ ชื่อไอ้เปียกจ้ะ ชื่อเปียก จ้ะ มาโยแปดปีแล้วไม่รู้จักเจอที่ เรานี่แบ่งกันแล้ว อยากกันจะกันช่วยเหลือได้ช่วยเหลือได้กันแล้วใจแกรู้จักกับเรา มันขี้เกียจเหรอลูก ขี้เกียจจ้ะ เรียกไม่ยอมลุกปลุกไม่ยอมตื่น ทำไมไม่ตื่นวะเปียก หลับเหม็น ต่อไปดีวันเลยนะ อยากโมโหแล้วตายได้ไปก็ได้ไปเหมือนกับเหมือนอยากสัตว์นี่เขาว่า ไม่ไกลตื่น แล้วทำไมมึงไม่เรียกมัน อ้าว ให้หน้ากาปลุกไปแล้ววมขวางจะแล้ว แล้วไปขว้างทิ้งทำไม เดินมั่วใจออก ซ้ำเข้มจีไม่ตรงกันจะเข้ม เข้มสั้นจีเหล็กกาวเข้มยาวจีเหล็กสิบสอง ส่วนเข้มนองแต่เปือนนู้เดินเพอไม่ท่าคอย ทีนี้เด็กนักเรียนตามกลัวที่เต่าด้วยนะเบ้ากว่าสั้นกาวยาวสิบสองนองเดินเรื่อยแล้ว เปรตกัน มึงก็อธิบายให้มันเข้าใจที่พูนแก้ว มึงกว้างระนาการอย่าขวางเดี๋ยวเราทีหลังกันกูเกลียดนักหน้าก็มึงน่ะโยน คือหน้าการมันยังอยู่ตามเข้มเข้มเหล็ก แต่เปือนนั้นเอียดแต่เปือนนั้นนั้นมันเดินเร็วว่าเปือน แล้วเข้มเท้าเท้านู้นว่าช่วยน้องไหม อ้าว แล้วมันช่วยเปลือมคนหน้าเตะกัน จริงกันนะเหมือนในกับคนไอ้ตัวเติบเติบว่าเคยทำงานไหม อ๋อเหมือนเลย ไอ้ตัวนั้นถ้าสมมติว่าเข้มเอียดนั้นถ้าสมมติว่าเป็นทหารก็หลกพ้นเลยนะทหารเกณฑ์ เนอ เดินต้องเดินรอบหนึ่งออกทิพวินาทีต่อตามหนึ่งนาที แล้วเข้มเท้านัวช่วยน้องไหม ช่วยแล้วนู้นก็จัวบงเดินตี จีเหล็กได้ก็ตีตะวันแต่จีเหล็กเจ็ดก็ตีเจ็ดจีเหล็กแปดตีแปด แล้วมันยังเตรียมเหล็กเลยยังเตรียมเหล็กทิพร่อง อ๋อ เห็นหลังที่มันว่าเวลายี่สิบสามนาฬิกา แล้วใบจีก็เคยละ
ฮะ ฮะ ขวางอะขวางใจหน้ากากูแหม ไอ้เรื่องหน้ากาเปรตนี่โย่ไอ้พี่นี่ ตอนนั้นจริงแล้วนาคาลุ่นแก่หน้าตานี่รถไฟเมืองคอน นาคาลุ่นหน้าตานี่รถไฟเมืองคอนกูว่ากันแก่แล้ว ความลุ่นน้อยตีไอ้เปียกว่าได้พูดแก้วกว่านาคา ลุ่นนานแล้วไม่กว่าลุ่นแก่ตามทิพนาทีแล้วยังเดินเลยไม่นาคามึงกว่ายังเดิน ออกกันยังเดินเลยไปดักแกว่าอิตาปานี้ไปนู่นแล้วอ่ะ ไอ้เปรตว่า
มันบ้านะ อุ้ยถ้าแกพูนแก้มันเล่าแล้ว เรื่องที่เมืองมันนี่เยอะเลย
ไหนแกลองเล่าที่ความโง่ของมันให้ว่าโกคำว่าโหม แต่เพราะมันจะต้องป้าเพราะเป็นน้องเมีย เมียตายแต่นานแล้วนี่แต่ว่าเมียมันตั้งว่าไปปุ่นแกเออในในกับน้องตายแล้วเนี่ยตุ้มน้องเด่นเปียก แต่กูเอาไปไหนเดี๋ยวกล้องพี่ให้กูนี่ ที่ตีให้ตายก็เอ็นดูมัน
มึงอย่าลืมนะถ้ากูตายก่อนมึงมึงเดือดร้อน
กูไม่เจเดือดร้อนใจ
กูไปเป็นพี่รุ่นพี่ พอมึงตายไปรุ่นน้องกูต้อนรับน้องไม่อย่าบอก
กูให้การรอเปลว เดี๋ยวเปรตก็คู
มันบ้าเหรอ
มาเชิงอีบ้าแต่มันกระดุล ไม่ไกลครอบเท่าดอย แปลกครับพ่อแปลกเนี่ยไอ้ตัวนี้จุดยอดแห่งความบ้า จริง ล้านบ่าวป้มเป็นตำรวจอยู่ชุมพรไอ้เปียกก็ตุกลูกหมวงที่เตียวนิวดวนมด